ไป
เป็นหยังอีก โอ้ยก้นยังเจ็บปากเจ้าหยังอีกเนาะวันเนาะ
เป็นหยัง เอามานั่งเทียงที่นี่ปานหุ่นแถวนี่
เฮียงตัวคนเจ็บปาก
เริ่มก็ยุบแล้วละ
เนาะวะ
ยุบต้น
เอาได้อีหยังวะ
มึงกินยังได้ปะ
อ๋อกินไม่ได้
มึงกินว่าได้ขามกูจะยำสู้กิน
ว้า หาออกอะไร
อุ้ยมาเห็ดหนามึงจึงเรื่องสั้นแท้ มันยุบแล้วละจังน้อยก็งามทนตัวนี่ โอ้ ปานนั่งฟ้าตกสวรรค์เถอะบัด
จะเอาก็เก็บกับหัวว่าได้
เอาแนวมาฝาก
เอา ก็ดีแท้
แนวกินบัดตะกูขี้ที่เป็นไหนบัดนี่กูคิดฮอดมึงกูมาฝากกูเห็นมึงหลายมือเหรอ
เราก็ดีแท้อ้าย
ห่วยผู้ใดสิดีซ้ำกูอยู่หัน คันบ่ว่าแนวกินกูบ่มาฝากดินี่
จังไหนจังดีค่ะแท้ ป๊าด
พวกน่ะ มึงว่ามันหยังนี่
เขาเป็นตาแซ่บแท้อ้าย
กินได้ปะล่ะ
กินได้กินได้ขนมครก
ให้กูยำบ่ให้กูยำป้อนบ่
บ่ขนมครก
ขนมครกขนมสากทั้งใดดอกว่าจักดอก ขนมครกนั่นนี่อืม
เอา
ผู้ใดสิดีทอกูขึ้นฮอดกูแล้วมาฝากคือ
เอาคือวางสั่นอ้าย
หยัง
ฝากสาวออยคือวางสั่น
ฝากเขาอ้อยตัวของมึงมา
เพราะว่าเอฟซีฝากมาให้คัก
กับของ กับ เอฟ ซี ตัวละฝาก
โอ้ เจ้าก็ว่าจะฝากก้อย
เอากูก็เอาฝามาฝากมึงแหม่ห้วยขันกูว่าขึ้นฮอดมึงกูกินเบิดแล้ว
เอา ทำไมเห็นแบบตาหน้าเถอะ
นี่กู ของของกูหมดแล้วไหมกูกินเบิดแล้วดิ
เอา
เดี๋ยวต้องมึงกูมาให้
เจ้าก็ เอาก็จะเห็นแบบตาได้เถอะคือว่ากูอ๋อฝากคือวางสั่น
เอากูก็เอามาให้มึงกันละกินทำแม่ของกูมันหมดแล้ว
ของเอฟซีหนีหนีหนีอย่าว่ากินเด้อ มันเจ้าของหมดแล้วมันฝากข่อยก็ไม่ได้ฝากเจ้า
เฮ็ดเป็นตาหนายเถอะบัด
ไปหนี
เอาให้ว่ากูบ่มีหยังได้นะมึงเลยติกูมาให้ก็ได้
ก็ว่าแล้วนะ
มันเป็นสั้นบัดนี้
เอามันฝากข่อยแหม
นี่นี่อันนี้บ่เอากูวันนี้มันเป็นตาแซ่บสนุกกูก็จี้เบิ่งซื้อของกูกินข้าวเดี๋ยวเบิดเนาะให้ว่ากูกินข้าวเดี๋ยวเบิดคอลอนเนาะ
เอาเอา อืม
คัน คันบ่ว่า นี่กูว่าคือทอดมึงดินี่นี่ นี่หยังนี่ขนมโคกร้านใดนี่ คือร้านมัน
สาขาลานจอดรถหลัง
สาขาลานจอดรถเนวาดาสกลนครมาตาสกลนครผู้นี้มาตาไก่ดินี่ ซิเบิ่งกะทิบูดเราไป
อืมหนีหนีหนีกว่าสิซีบ่ดอก
กูซิเบิ่งแล้วแซ่บคือหยังบ่ทันบูดบ่ทันหยัง
แซ่บบ่
แซ่บแล้วเนาะ
อืม
สาขาลานจอดรถสกลนครเนวาดา
อืม
นี่มีเลขโทรศัพท์มีหยังพร้อมละมุนละไมขนมครก ยกถาด แซ่บเป็นตาแซ่บจอย
อันเพิ่น
เอามาบามึงบ่ทันกินเดี๋ยวนี้วันเถาะ
ก็ว่าแล้วนะ เพิ่นเอามาฝากข่อยวันนี้ยังว่ากูเอามาฝากเจ้าของอยู่นี่แหม
เอา
ยังว่าเจ้าของมาฝากเพิ่นอยู่นี่แหมมันบอกแต่นายก็แค่
กูกับวันมึงเสียกูกินน้ำเนาะ